เฮ้ย ไปโน่นเลย
ไปรู้แล้ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เอา
เกือบได้
เฮ้ย ขวาให้ได้สิเฮ้ย
นี่ไง
ขวาเอา
เฮ้ย
ลอยไปไหนเฮ้ย
จับไม่ได้จับไม่ได้
เฮ้ย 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 หลุดได้แล้วได้แล้วโอ้โห
ไปโน่นเลยได้ที่ไหนล่ะ
นิ่งๆไว้นิ่งๆอย่าหายใจนะ เฮ้ย
เฮ้ย จับได้แล้ว เฮ้ยเอา
ลอง เฮ้ยระวัง
เอา
เจ้าโอ้โห เฮ้ย เอา
ยินดีกับอาจารย์ครอบครองของวิเศษ คุณหลุนซีนับแต่ระฆังตรงหวงก็ไม่เคยปรากฏของวิเศษเลย
ดุย
หรือว่า ข้าจะได้รับศิษย์คนใหม่
เฮ้ย
นี่เร็วทางนี้
เร็ว ไปตามไป
ทางนี้
นี่น่ะเหรอคุณหลุนซี เอ๊ะ ข้างบนนั้นมีแสงวับวับด้วยล่ะ
ถึงข้างบนแล้วจะพบเห็นก็จะรู้เองเนอะ
โอ้ ท่านทำไมต้องเสกให้ข้าเป็นผู้ชายด้วยล่ะ
คุณหลุนซีไม่รับศิษย์ผู้หญิง ถ้าอยากเป็นศิษย์ ก็จะเป็นต้องเป็นผู้ชาย เจ้าห้าเจ้าจำไว้จากนี้ต่อไปเจ้าไม่ใช่ลูกสาวราชันจิ้งจอกเขาเขียวไปเฉียน แต่เป็นซืออินเป็นจิ้งจอกป่าที่ข้าเก็บกลับมาตั้งใจพาคุณหลุนซีฝากตัวเป็นศิษย์เทพม่อยวน
<laughs> แล้วจะถูกจับได้ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเหรอ
พวกศิษย์ของม่อยวนไม่มีทางรู้ได้หรอก
อ๋อ ฮะ
เว้นแต่ม่อยวนเขามองออกว่าเจ้าเป็นหญิงปลอมตัวมา ก็สุดแล้วแต่ดวงของเจ้าละวันนี้
ฮะ อุ้ย เจ้าหมอนี่มาจากที่ไหนกันเนี่ย ถึงกล้ามาแย่งเป็นศิษย์กับข้า
ฮะ ผู้ไม่เอาไหนไร้การศึกษานี่เองเที่ยวเกาะผู้อาวุโสเป็นที่พึ่งฝากตัวเป็นศิษย์
เออ
เทพม่อหยวนเทพสงครามเป็นที่เลื่อมใสทั่วปฐพีสี่สมุทรมีแต่จะรับจิ้งจอกน้อยอ่อนแอเป็นศิษย์เนี่ย ฮะเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ฮะ เออ
เออเอามาทางนี้อ้าวอยู่
เร็วแล้วนี่ อ้าว
โอ้ย
ในมือเลยเอ๊ะ
จับ อยู่ในมือได้ไงอ่ะ
เออ โอ้ย
ทำไมง่ายเลย
เราไล่จับเหลือเกิน
อาจารย์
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 เทพเจ๋อเหยียน
เทพเจ๋อเหยียน
แปลกมาก พัดนี้เจาะจงเลือกนางเป็นเจ้าของ
นึกว่าเทพสงครามที่เลื่อมใสศรัทธามีสามเศียรหกกรใครจะคิดยังหนุ่มแน่นละอ่อนกว่าเจ๋อเหยียนซะอีก เขาคงไม่รู้ถึงมนต์ของเจ๋อเหยียนหรอกนะ
สื่ออิน ยังไม่รีบกราบคารวะเทพม่อยวนอีก
ท่านเทพ ป่าท้อ10 ลี้ซืออินด้วยเลื่อมใสกิตติศัพท์ของท่านเทพม่อยวนตั้งใจรอนแรมหมื่นลี้ฝากตัวเป็นศิษย์ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วย
ของวิเศษอานุภาพร้ายแรง มอบให้คนนอกคุณหลุนซีไม่ได้เด็ดขาด เชื่อว่า นางถูกลิขิตให้เป็นศิษย์ข้าแล้ว
เออ ท่านเทพ
ไหนเจ้าบอกสิเจ้าชื่อว่าอะไร
ท่านเทพข้าน้อยชื่อว่าซืออิน
บัณฑิตจือหลัน
คุณหลุนซีของข้ามีศิษย์15 คน พวกเจ้าสองคนฝากตัวเป็นศิษย์วันเดียวกัน ข้าควรต้องเลือก ให้ใครเป็นศิษย์พี่ เทพเจ๋อเหยียนมีความคิดเห็นยังไง
เจ๋อเหยียนได้โปรดข้าไม่อยากเป็นศิษย์น้อง
จิ้งจอกป่าตัวนี้ของข้าดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ เอาเป็นว่าให้เขาเป็นศิษย์น้องก็แล้วกัน
ฮะ นี่ งั้นข้าไม่เป็นศิษย์ท่านแล้ว
นี่เจ้าหมอนี่เมื่อกี้ฝากตัวเป็นศิษย์มาตอนนี้ไม่เป็นแล้วจะเห็นคุณหลุนสีของเราเป็นอะไรกันเนี่ย
ต่อให้เทพเจ๋อเหยียนพาเจ้ามาก็จะดูแคลนคุณหลุนซีของเราไม่ได้
ทำไมไม่เป็นศิษย์แล้วล่ะ
อยู่บ้านข้าก็เล็กที่สุด นั่นก็เพราะว่าข้าเกิดช้า ทำไมมาถึงนี่ข้าก็ต้องเล็กที่สุด อ๋อ ก็เพราะข้าขึ้นเขาช้ากว่าเขาก้าวหนึ่ง เสียเปรียบชะมัดเลย
ถ้าอย่างนั้น อาจารย์มอบพัดนี้เป็นอาวุธของเจ้า เท่านี้ก็ยุติธรรมแล้ว
อาจารย์แต่วันนี้ท่านเพิ่งได้ของวิเศษนี้มา
เจ้าหมอที่ไม่รู้ดวงดีมาจากไหน คุณหลุนซีหลายหมื่นปีถึงได้ของวิเศษนี้มา แถมยกให้เขาอีก
จริงด้วยอาจารย์ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลย
ท่านเทพอย่าหลอกข้านะ
ข้าไม่เคยหลอกใคร
ก็ได้ งั้นข้ากราบท่านเป็นอาจารย์
กราบ
ลุก
กราบสอง
ลุก
กราบสาม
ลุก จากวันนี้ไป พวกเจ้าเป็นศิษย์เทพสงครามม่อยวนแห่งคุณหลุนซี ศิษย์16เทพบุตรจือหลัน
ขอบคุณอาจารย์
ศิษย์17เทพบุตรซืออิน
ขอบคุณอาจารย์ อาจารย์ พัดนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอ
พัดหยกเขียวคุณหลุน